โอ้ เกือบไปละ สวัสดีครับ ปี้น้องอาวอาทุกท่าน มาแล้วครับกับช่องสุพจน์ 3p Channel กิ๋นจะใดหื้อลำ กิ๋นจะใดหื้อม่วนครับ วันนี้มาเจอเมนูต้มปลาดุกครับ บ้านผมกำเมืองเมืองเปิ้นฮ้องว่าต้มส้มปลาดุกครับ นี่ <laughs> เครื่องเน้นๆ เครื่องเน้นๆ นะ ต้ม ขอหีบน้ำก่อนเด้อ น้ำเปิ้นมีอะ ว่าจะเซาะตั๋วน้อยๆ มันได้ครับ ได้ตั๋วใหญ่ๆ เท่านั้นนะ <sighs> เหมาะครับ ไป ไป เหยาะ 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 กำแรก กำแรก ข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับ ต้มส้มปลาดุก อื้อหือ แล้วตั๋วใหญ่ๆ หรือเปล่า มา นี่ อุ่นๆ เลย ไอกั๋นคืนเด้อ ขออนุญาตใจ๊มือนะครับนี่ ขออนุญาตครับ เหมาะครับ เหมาะ ก็ขอโทษขออภัยคนตี้บ่กิ๋นปลาดุกนะครับ แต่สำหรับผมนี่เหมาะนะ กิ๋นตั๋วก๋างก่อน เพราะว่าจะได้มีสองบาง <laughs> อื้อหือ เครื่องครับ กิ๋นเครื่องด้วย ปลา เนี่ย อันนี้ก็มีตาง FC ขอมานะครับ ว่าหื้อกิ๋นไอ้ป๋าๆ พ่อง หื้อผ่อกำละเออ <laughs> จัดหื้อแล้วครับ วันนี้จัดหื้อได้มา เครื่องเน้นๆ ไป ขอกำ จิ้มใหญ่ไป เอาไปได้แล้วเนี่ย ไป เครื่องเยอะครับ นี่เครื่องเยอะ คือข้าวคือมันนี่ คือแต่ดู หัวครับ ชำแหละ เอ้ย กิ๋นทุกส่วนเลยเนาะ เนี่ย ส่วนตี้เหมาะสุดก็คือส่วนหัว มา <laughs> ขอมกำ ขอมกำ โอ้ หัวหลุดเลยเนาะ นี่ นี่ ตั๋วนี้ ตั๋วนี้ เฮ้ย ตั๋วใหญ่ เอาละ เอายังเปิ้นวะ มา คือครับ คือ นี่ ชำแหละ ชำแหละ โอ้ เกือบไปละ หัวป๋า กิ๋นวันนี้นี่ อิ่มไป 2 วัน <laughs> เต็มท้องอัดๆ เดี๋ยวนี้วะ ชำแหละครับ ชำแหละมาเลย ไป ก็มีแล้วครับเนี่ย ฝากเนื้อฝากตั๋วกับช่องสุพจน์ 3P Channel เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกำเด้อครับ กับช่องสุพจน์ 3P Channel กิ๋นหื้อลำ กิ๋นหื้อม่วนครับ มากิ๋นตวยกั๋นได้เลย วันนี้เมนูปลาดุกต้ม ต้มส้มปลาดุกแบบเหนือๆ ครับ ไป เหมาะขนาด คือมีเหงา ไป ก็เจอกั๋นใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้นี่ก่อน สวัสดีครับ